ทางไม่มีลัดโค้งแน่นอนนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูว่า
ไม่ต้องกลัวเรื่อง
30 จะไล่
น้ำหนัก นะครับไม่มีแน่นอน
รุ่นทั่วไปทันหรือเปล่านะครับวันนี้
ทาง เป็นเลขสูง นะครับวันนี้เรามีนักกีฬาจากจังหวัดพะเยาร่วมแข่งขันด้วย นะครับ
เดี๋ยวเราไปรออยู่หน้านู้นดีกว่า
เส้นทางแคบช่วงแรกๆนะครับอย่าห้าม นะครับ
อ้าว
อันตราย
เดี๋ยวครับ มาแล้ว สตาร์ทมาแล้วนะครับ อยู่เนี่ย ตอนนี้ กลุ่มยังไม่มีใครยิงนะครับมาดูว่าใครจะยิงเป็นดอกแรก ใครจะยิงเป็นดอกแรกนะครับ ตอนนี้ผมอาจจะอยู่หน้าๆหน่อยนะ นี่ มันมีคนพยายามจี้มอไซค์อยู่นะ ไม่ไหวก็
เขาบอกว่า
ไป มันจะจี้รถมันจี้รถ
เออว่ะ
บอลลูนนี่จี้รถเครื่อง เอา จี้รถเครื่องใครก่อน
เออ
ถ่ายดิ
ทำไม คนนี้นิสัยไม่ดีจังวะใครอะคือ
เอาละครับยังไม่มีใครทำอะไรนะครับยังตามกันมา ติด ตามกันมาติดทรงนิ่งอยู่ทรงนิ่งอยู่ ตามหลังอยู่ดีกว่าเว้ย ตามหลังไม่มีใครจี้ดีนะครับ
ตามหลังดีกว่า
สบายใจ มีคนย่องหนีไปหนึ่งคนนะครับไกลๆนะครับ เดี๋ยวอีกประมาณ
เธอจะรู้ว่า
1 กิโลนะครับจะมีทางเลี้ยวซ้ายนะทางเลี้ยวซ้ายเข้าทางแคบนะครับ แล้วก็จะมีเนินคัดตัวนะเนินนั้นถ้าใครไม่แข็งแรงก็จะแตกเลยนะครับเครื่องแตกเลยผมว่ามีคนน่าจะมีคนยืดนะ น่าจะมีคนยืด ช่วงนี้ถ้าใครหวังโพเดียมก็ต้องไปอยู่หน้าๆไว้นะครับก่อนจะโค้งซ้ายเนี่ยนะ ไกลๆไกลๆพี่
ไปอีกค่ะไปอีกค่ะ
เอาแล้วนะครับ จะเลี้ยวซ้ายแล้วจังหวะนี้สำคัญมากเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายครับ มีคนยกแน่นอนครับเนินนี้มีคนยกแน่นอน ขึ้นเนินประมาณ10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เรามาดูกันมีใครยกหรือเปล่า ยังไม่มีนะครับยังไม่มีนะ นี่นะเนินอยู่หน้านี้ครับมาดูกันว่าใครจะยกหรือเปล่านะครับ เอาแล้วเอาแล้วชายเสื้อดำชายเสื้อดำยกแล้วดอกแรก ยกไปแล้วนะครับดอกแรกน่าจะกดไปประมาณ300กว่าวัตต์กลุ่มตามครับไม่ปล่อยครับจังหวะนี้แรงสดกันอยู่ ยังแรงสดกันอยู่สดยิ่งกว่าผักก็แรงนักปั่นนี่แหละครับ เอาแล้วพี่ติ๊กตามแล้วเอ้ยไม่ใช่พี่ติ๊กนั่นคนบ้านี่หว่า
อุ้ยคนบ้าไปแล้ว
คนบ้าตามไปแล้วนะครับตามชายเสื้อดำไปแล้วกลุ่มยืดนะครับ ตอนนี้มีแยกย่อยเป็นประมาณ2กลุ่มนะนี่นะ เนินคัดตัวของจริงนะครับเนินคัดตัวที่ผมบอกนะนี่นะใครไม่มีแรงก็จะตามไม่ได้แล้วนะพี่เข้าใจ นี่นะครับ หนักมากครับหนักจนเหลือแค่นี้เลย โหดมากเนินนี้เนินคัดตัว มาดูกลุ่มหลังนะครับถ้าอย่าตามให้ทันก็ต้องตามไล่ตอนนี้นะไม่งั้น หลุดแน่
คุณ
ข้างหน้ายังเดือดกันอยู่นะข้างหน้ายังเดือดกันอยู่นะ
ยังคู่กันไป
มีเบานะครับมีเบากลุ่มหลังก็เริ่มไล่ตามมานะ ถ้าไม่ไล่ตอนนี้ไปไล่ที่อื่นก็ไม่น่าทันแล้วนะครับเอาแล้วยกต่อแล้วนะครับคนเหมือนคนบ้าเลยครับคนข้างหน้านะครับยกต่อแล้วนะ ข้างหน้าเป็นทางลงนะครับทางลงช่วงนี้อันตรายนิดหน่อยนะ
อะไรมันมาช่วยแฟนมาหรอ
ไม่ได้ปิดถนน 100% นะครับใช้ความระมัดระวังด้วย นี่กลุ่มหน้านะครับกลุ่มหน้าสุดแล้วนะครับเหลือประมาณ10 กว่าคันนะครับตอนนี้
แรงมาก
เร็วไหมบอกแล้วว่าลูกโค้งมันเร็วจักรยาน ข้างหน้าจะมีทาง ลูกรังนิดหน่อยตอนนี้
ระวังระวัง
ทานรุ่นทั่วไปกลุ่มหลุดแล้วนะครับ ทานรุ่นทั่วไปกลุ่มหลุดแล้ว มาดูข้างหน้ากันมาดูข้างหน้ากัน ย้อนไปย้อนไป เดือดมากครับเดือดมาก เดือดมากครับกลุ่มนี้ เหลือแค่นี้แล้วนะครับกลุ่มหลังไม่น่าทันละตอนนี้ คัดตัวเหลือจนเหลือแค่นี้นะครับเดินคัดตัว อันนี้ก็คัดอีกรอบนะครับผมว่ารอบนี้ไปจริงละ รอบนี้น่าจะของจริงแล้วครับขาดจริงๆแล้วครับ ใครปล่อยหลุดช่วงนี้คือหลุดยาวครับ มาดูกันมาดูกันเดือดมากรุ่นนี้เดือดมากเหลือแค่นี้จริงๆตอนนี้เท่าที่เช็คดูนะครับ มี จากทีมอะไรเนี่ย มุสานะ ทีมอะไรสักอย่างนะเหลือกี่คันเนี่ย6 คันนะครับ ผมว่าโพเดียมแน่นอน6 คันนี้ ระวังระวัง ระวัง
เหยียบไม่หยุด
เกือบไปข้างหัว พี่ติ๊กโคตรเอาจริงอ่ะเธอ ดูดิแม่สุดพวกแล้วอ่ะ เหลือ6คันครับตอนนี้ เหมือนตอนนี้จะมีลากอยู่ กลุ่มเกียงนะตอนนี้นะไม่มีใครช่วยลากนะครับ มีคนขึ้นช่วยลาก1คนนะครับเสื้อส้มนะ เสื้อส้มเสื้อส้มมาดูว่าเดี๋ยวเนิน มันจะมีเนินทางขึ้นก่อนขึ้นสปริงเวย์นะครับมาดูว่าใครจะยิงหรือเปล่านี่มีสวนนะจังหวะสวนนะครับ
เสื้อเขาคุณพ่อสั่งได้จ้า
สั่งได้นะครับเสื้อสวยๆแบบนี้ใส่แล้วแรงแบบนี้
เดี๋ยวแล้วก็
ฮะ เอาแล้วนะครับ คนบ้ายกแล้วจังหวะนี้เดือดมากบอกเลยว่าเดือดมากรุ่นนี้ ไม่มีใครยอมใคร6คนนี้ไม่มีใครยอมใครเอาอีกแล้วดอกนี้ พี่เหลิมตามพี่เหลิมตามหรือเปล่าพี่เหลิมออกขวา พี่เหลิมออกขวาตามเอากลุ่มตามหรือเปล่ากลุ่มตามหรือเปล่า ไม่ตามคือหลุดนะเนินนี้นะไม่ตามคือหลุด เอาละครับ จังหวะนี้
เยอะน้อยค่ะ
เนินสปริงเวย์
โอ้ย แขนขา
อันนี้ก็จะเป็นอ่างแม่ต่ำนะครับ กลุ่มหลังไม่ทันแล้วครับตอนนี้
ของคนนะ
ถ้าปล่อยนี่สองคนนี่ไปยาวแน่นะครับคนบ้าเมืองพะเยาทั้งสองคนนะครับข้างหน้านะครับ ผมว่าเรียบร้อยละ กลุ่มนี้กลุ่มสองข้างหน้านั่นสองคนไม่น่าไล่ทันนะ ไม่น่าไล่ทันนะ
เขามาแล้ว
ไปละ ผมไปละเดี๋ยวกันเพื่อไม่ให้นักกีฬาดับมอไซค์นะครับผมจะขี่ห่างหน่อย เอาละครับศึกศักดิ์ศรีศึกศักดิ์ศรี อันนี้เป็นกลุ่มหลุดจากรุ่นทั่วไปนะครับมาดูว่าจะดับได้หรือเปล่า จี้ทันหรือเปล่า อากาศเย็นๆนะครับวันนี้อากาศเย็นๆนะ เดินทางเที่ยละ ช่วยกันนำดีนะครับสองคนนี้ยังช่วยกันดีอยู่
เดี๋ยว
มาดูกันว่าจะมีการคุยกันแบ่งเงินรางวัลกันหรือเปล่านะที่หนึ่งที่สองนี่นะ วันนี้อันนี้เราใกล้ชิดกันมากนะครับ ติดตูดกันเลยทีเดียวระหว่าง R23 กับ R19 ทางอันตรายนะครับระวังด้วยนะครับนักกีฬา
คุณว่าค่ะ
เทพ ระวัง
ระวัง
ดูนะครับไม่มีเบานะครับนักกีฬา
คนเราจะตาย
ดูทางครับ ไปไวกว่ามอไซค์อีกนะครับ จังหวะนี้ดูเอาแล้ว
ดูสิคนข้างหลังมันฝั่งไปตัวคนเลย
เขาไม่กลัวทางไม่ดีเลยนะคนนี้นะดูครับ เดือดมาก ผมว่า มันกว่ารุ่นทั่วไปนะนี่นะ เดี๋ยวเรามารอดูว่าสองคนนี้จะไล่ทันรุ่นทั่วไปหรือเปล่า
ยูทูบของผม
ผมเก็บภาพบรรยากาศไว้หมดแล้วนะครับแล้วคุณจะอยู่ใน YouTube ของผม วิวสวยมากครับ ดีละฮะขี่มีรถอยู่ข้างหน้าการทางแล้วเราก็อยู่หลัง ยังถ่ายอยู่ปะที่ตอนนี้ ล้อแทบจะ ถูกันเลยนะจี้กันใกล้มากนะครับดูครับล้อแทบจะถูกันเลยนะคู่นี้ คนข้างหน้าขี่ Nice L4 นะครับข้างหลังขี่ S Work Wing นะ มาดูกันว่าค่ายไหนจะแรงกว่ากัน นะ
มันเจอทางไม่ดีมันเบาเลยอะ
1-2 แน่นอนครับสองคนนี้ 1-2 แน่นอน ทางอันตรายเด้อ
โค้งเหมือนกันนะ ขนาดโค้งนะจ๊ะ
ขี่ควายนะครับระวังขี่ควายนะ กองโคตรใหญ่เลยครับ ช่วงแถวนี้เขาจะเลี้ยงวัวกันนะครับ
แล้วขี้ควายมาจากไหน
ใช่เขาเลี้ยงวัวแล้วขี้ควายมาจากไหน มีการคุยอะไรกันบางอย่างนะครับ
ตีกันเหรอ มันไม่กล้าพูดแล้วมันไม่ดี อะไรนะ
การลดให้เขาด้วย
อ๋อ
ก็ยังตามกันมาติดๆนะครับสองคันนี้นะน่าจะหนียาวนะความเร็ว50นะครับลงดอย50กว่านะครับ เนินหน้านี้นะครับเป็นเนินที่ชันและยาวที่สุดในไร่นี้นะครับ ดูนะครับอันตรายนิดนึงนะครับทางลงข้างหน้า เนินนี้เขาจะเล่นกันหรือเปล่า เนินนี้นะครับเห็นไหมครับเห็นความหนืดไหมครับ เห็นความหนืดไหมครับมีประมาณเกือบ 20% นะเนินนี้นะ เกือบ 20% นะครับเนินนี้ชันและยาวที่สุดนะครับ ยังคงไม่มีใครทำอะไรนะเนินนี้นะ ดูถ้าทรงนี้ก็น่าจะไปด้วยกันจนจบนะครับถ้าทรงนี้นะ ตอนนี้ก็ออกทางตรงแล้วนะครับ ถ้าจะสลับกันหลุดนี่ยากนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยมีเนินไม่มีโค้งให้เล่นแล้วนะ ก็จะเป็นทางแบบ ตรงยาวๆนะ มาดูกันว่าสองคนนี้เขาจะ ช่วยกันไปหรือว่าจะยิงกันตอนปลายหรือเปล่านะครับ มาดูนะ
ตอนนี้เรามาได้กี่กิโลแล้วบอก
ตอนนี้เราผ่านมาประมาณ 30 โลนะครับ เดี๋ยวเหลืออีกประมาณ ทางตรงยาวๆอีกประมาณ 40 กว่าโลนะเข้าเส้นนะครับแบบนี้
A few moments later.
ตอนนี้ก็ถึงสะพานอุบาลีนะครับ เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายไปอีกประมาณ 3 กิโลเมตรนะครับ ก็จะเข้าเส้นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยัง ช่วยกันผลัดนำกันอย่างสามัคคี มีชัยหรือเปล่านะ มีชัยแน่นอนนะครับ แต่ชัยจะเป็นของใครนะครับ เสื้อสีก็คล้ายๆกันนะครับ ฟ้าฟ้าส้มๆนะ มาดูว่า เสื้อตัวไหนจะเข้านะระหว่างเบอร์19กับ เบอร์อะไรนะ23นะครับเป็นคนพะเยาเหมือนกันนะเจ้าถิ่นเหมือนกันนะครับ น่าจะรู้โค้งรู้เส้นทางเป็นอย่างดี
ระหว่างคนบ้า คนบ้ากับผู้หญิง
เปลี่ยนให้แล้วนะครับหลังจากลากมาโลกว่าเปลี่ยนให้นะครับ มีการพักขานิดนึงพักขาพักเอว เขาจะทำอะไรหรือเปล่า มารอรุ้นกันนะครับตอนนี้ ให้ผมวิเคราะห์นะครับคู่นี้สปรินต์สูสีกันมาก กินกันไม่ลงเลยทีเดียว สูสีกันมากนะครับ แต่ถ้าเป็นผมนะถ้าผมตอนนี้ผมมีแรงนะผมจะยิงนะ เพราะถ้าผมรู้ว่าสปรินต์ไม่ชัวร์นะ รู้ถ้าผมเป็นคนที่มีแรงแล้วผมรู้ว่าสปรินต์ไม่ชัวร์นะ50-50นะผมจะยกนะ ยกตัดกำลังก่อนนะถ้าผมมีแรงนะ ถ้าผมเป็นคนที่มีแรงนะ อันนี้ก็อาจจะแรงสูสีกันก็ได้นะนำลากพอๆกันเลยนะครับเนี่ยเปลี่ยนละแล้วก็ให้อีกคนลากจะเข้าเส้นแล้วนะครับอีกประมาณ1 กิโลนะครับเอาแล้ว จังหวะนี้ยังไง จังหวะนี้ยังไง เอาแล้วเอาแล้ว เหลืออีกประมาณ1 กิโลสุดท้ายโลกว่าๆมาดูกันนะครับ เอาแล้วเอาแล้วเราเห็นเส้นชัยกันแล้วตอนนี้ เราเห็นเส้นชัยกันแล้วล้อแทบจะสีกันเลย ล้อแทบจะสีกันเลย ล้อแทบจะสีกันเลย ยังไงยังไง ไม่ยกไม่อะไรเลยลากส่งสปรินต์หรือเปล่า อันนี้ลากส่งให้เขาสปรินต์หรือเปล่านะครับมาดูกันนะครับ ลากส่งสปรินต์หรือเปล่า เขาลากส่งสปรินต์หรือเปล่าครับนี่ครับโอ้ลากยาวเลยนะ ลากยาวเป็นโลเลยนะครับ ลากยาวเป็นกิโลเลยนะครับ ลากยาวเป็นกิโลเลยนะครับ เอาแล้วเอาแล้วจังหวะนี้จังหวะนี้ขึ้นได้หรือเปล่าขึ้นได้หรือเปล่าขึ้นได้หรือเปล่าลากยาวลากด้วยสปรินต์ด้วยลากด้วยสปรินต์ด้วยโอ้โห ลากด้วยสปรินต์ด้วยนะครับ อันนี้มันเป็นที่มาของคำว่าลากตัวสปรินต์ตัวนะครับ ลากตัวสปรินต์เลย
จักรยาน Sai_Cycling ร้านก๋วยเตี๋ยวปลาล้ำลำ
ผู้หญิงเนี่ยพี่เบียร์
นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้นะครับ และเจ้าของสถานที่อำนวยความสะดวกในเรื่องของ
เอาเว้ย
จัดการแข่งขันและก็สถานที่บริการการจอดรถนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่าน สะอาด